อีหยังมันก็รู้เรื่องหมด นี่กูก็ข้าวเดียวกับเส้นข้าวเดียวกับเส้นแค่เส้นหยังนี่
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูนนะคะ วันนี้มา หาฤกษ์งามยามดีนะคะ ยกบ้านน้องเพิ่มพูนค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะ นะคะมา
หนึ่งค่ำเดือนสิบสอง
ยายเอ้ยเจ้าเดียวก่อนไปที่แหละเขาว่าไปใส่ก่อนว่าแล้วก่อนทีนี้จากเจ้าแหละ
มาดู ฤกษ์งามยามดีกับคุณปู่ นะคะ ว่าท่านจะหาวันไหนให้ยกเป็นวันดี
มากินกับเจ้าลูกไส้ของกูกัน
<coughs> ขึ้นหนึ่งค่ำวัน ศุกร์
ไปใช้มาใช้กับมาเวแล้วคุณหอดให้อยู่เลย
ขึ้นหนึ่งค่ำ
วันที่วันที่หนึ่ง
คอยติดกันเจ้ากับหลวงพ่อได้ยาย
ขึ้นหนึ่งค่ำวันที่หนึ่ง
คอยนี่ไผมาบดีกันประมูกากับหลวงพ่อ
ขึ้นหนึ่งค่ำวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาบอจ้ะ
การ
อืมหนึ่งพฤศจิกาเลย
ประเภทพวกกันมากลุ่มนั่นกลุ่มนี้มานี่ผมผมมูผมจะมามาสอบถามไม่ยาย
โอ้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ วันที่หนึ่งขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบสองนะคะวันที่หนึ่งเดือนตุลา
เจ้าโทรหาคอยเลยว่าคนนั้นคนนี้พวกกันมาแบบนี้
เดือนสิบ
มา
ยก
วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเดือนพฤศจิกา
ให้เบื่อคอยได้ คอยโทร
โอ้เดือน <laughs> ขออภัยเนาะค่ะ
อ่า
เว
โอ้ยเนาะ
เพื่อนแม่นี่
วันที่หนึ่งพฤศจิกาสิหอดนี่แหละสิหอดนี่บ่เลยบ่บ่จักมือนี่
สามสี่มือหามือนี่เลย
เจ้า
จ้ะ
สามมือสี่มือ
ต้องเอาหยังในพ่อ
ถ้าเจ้าจำไว้เด้อ แต่มีพวก
เอาย
หนึ่ง
กลุ่มนั่นกลุ่มนี่เขามาแบบจากที่นั่นที่นี่
ังเอา <coughs>
เจ้าโทรหาข่อยเลยให้คุยให้คุยกับข่อย
เอา
โอ้โหยาย
อักอันหนึ่ง
ข่อยทันเมื่อไหร่นี่นี่เล่นยามันหลาย
อัก
อืมอักอันหนึ่ง
แกล้งแกล้งมิจฉาชีพมันหลาย
แล้วก็พา
ผมนี่เจอ
ผู้หญิงพาผู้ชายเพ่ขมา
แล้วเจออีกอยู่ จำไว้เจ้านี่เป้าใหญ่เลย
แล้วก็ เอาห่ม
ภายบัวบาน
แล้วก็เอาต้นกล้วยต้นอ้อย
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาเอาเอาเบอร์
แล้วแล้วผู้ใดสิพาเฮ็ดพ่อบ่จ้ะหรือว่าผู้ใด
ลูกชายข่อยคุยเขาเลย เขาจะถ้ามันยังเขาจะท่วงเวลา เขามีรักรักการจริงๆก็ดอกใหญ่
ให้พ่อเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้คือกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้วิชาชีพมันหลาย
อยากได้พ่อเนาะ
แต่ว่ากับวันที่หนึ่งนี่ก็มีงานคือกันมีงานคือกัน
ลูกหลานแม่มากเขาก็ดีใจเลย
โอ้มีงานบ่
แต่ก็ต้องไปเฮ็ดแต่เช้า
ก็จะว่าแล้ว
อืม คนเฒ่าเนาะ
อ๋อ
ต้องไปเฮ็ดแต่เช้า
ขึ้นหอดคนนั้นข้างคนนี้เขาเคยแว
ใช่
คอยคอยมาลึงแกนใหญ่ๆ
ฮะ
แต่เช้าแต่เช้า
คอยมาลึงแกนบ้านเจ้าแห่งตอนไหนก็จะงงคือกัน
มันมีงานอยู่จากงานบุญวันที่หนึ่ง
แต่แต่ตอนบวชคอยตั้งสิมานอนวัดไหนหลวงพ่อหารไว้มานอนวัด
งานหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
หลายอยู่เนี่ย
แล้วบนนอนเด็กเว้ยลึงแกนลุงเก๋
นะคะก็
ผมมานอนที่เจ้าเลย
หาเรื่องงามยามดีเลยคุณพ่อคุณแม่จ๋ากับคุณปู่
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
แต่ต้องวิธีวิธีรีตองต้องคือว่า
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
วันที่หนึ่งพฤศจิกาวันที่หนึ่งพฤศจิกา
มัน มันใช่น่ะ แต่ว่ามันใช่
ก็ลุกแต่
คนคนคนที่มันใช่
ก็แต่เช้านั่นละ สิบโมง ก็ลุกแต่เช้าเจ้าหนึ่งเนี่ยก็สิเป็นแต่เช้านั่นแหละเจ็ดโมงกว่าๆแล้วก็
เมื่อปีหน้ามาได้เขาเนาะกำนำกันบ่ใหญ่
แปด โมงหรือยังกว่าๆเนี่ยก็สิ
ฮะ
ไม่เห็นตาเขาเนาะกำนำกันบ่
หอดเองละมั้งก็เบิ่งฮอดเอง
ที่ไหน
ช่างนะคะช่างก็เอาช่าง
เฮ้ยเขาจะพูด
เอาช่างสะ
อืม
เอาช่างที่ทำน้องบัวบานเลยค่ะแม่แม่จ๋า
เออคือยายคุยกันต้องจะดีเลย
เอาช่างเดียวกันที่ทำคอกน้องบัวบาน เมื่อกี้โทรไปประสานงานกับช่างแล้วนะคะ ว่าวันนั้นช่างว่างอยู่
หัวใจเขาดำอยู่
ยังใจ
มันที่ล่ะในแปลงมัน
นะคะก็
ข่อยได้ว่าช่วยจังสี่จะทุบปลูกความน้ำ
ปลูกไว้ยัง
ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วคุณพ่อคุณแม่จ๋าได้
พยายามมันต้องมีทางแล้ว
นะคะดีใจมากๆเลยเนาะ
ปลูกแล้วก็ยาดน้ำมาปลูกพ่อรดน้ำรดน้ำเอา
นะคะก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกทุกท่านนะคะที่ เมตตาเอ็นดูนะคะ น้องเพิ่มพูนนะคะ ด้วยดีเสมอมา
ยื้อขายหมดมีคนมาซื้อสู้ขายมันไล่ขายหมดอะไรหลาย
นะคะได้ เดี๋ยวจะตั้งเสาแล้วก็ขึ้นโครงไว้นะคะ ต่อไปก็ยังเหลือ
มันจะปลูกปลูกต้นเพิ่ม
ค่าสันไทยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าก็ฝากเมตตา
ปลูกไว้แค่สองต้นข่อยจะรักมันปลูก
เอ็นดูน้องเพิ่มพูนนะคะ สมทบคะแนนค่าสันไทยได้นะคะ
มันเอาเวลาไปเบิ่งอย่างอื่นดีกว่ามันบ่มีเวลาเห็นแต่มันเฮ็ดซุมื้อนะมัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆทท่าน
เช้าแลงมาเช้าแลงก็มาแล้วคันมันปลูกตัวนี้นำแพงคักหลาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัว แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ
ผมสวัสดีครับ
ดีใจบ่
ก็ดีใจครับผม
นี่เนาะค่ะ
ครับฝาก
เพิ่นเว้าเพิ่นว่า ภาพพอมาแล้วไว้ในเด้อ <laughs>
ครับผม
บักแกมันถึงมัน
ลูกชายเพิ่นดื้อแล้ว
คือ
ดื้อแล้วบ่ลูกชาย
สองโลสามโลนี่
ทรายก็
ทำเงินบอกโจ้
เอ่อดื้ออยู่ครับ
อืม
ดื้ออยู่ครับดื้ออยู่
โอ้เดี๋ยวนี้อ้วนแล้วเด้แม่แม่ดูอะ อ้วนคักเพิ่นกินยาเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากเมตตาน้องเพิ่มพูนด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ
สิ่งนำเรื่องกัน